สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ สวัสดีชาวส่องกันทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่องดูดวงกับหมออุ้มนะคะ Tarot Pimpas สิบเก้า เนาะคลิปนี้นั้นคือคลิปการดูดวงแบบทั่วๆไปของคุณคุณในทางด้านของความรักนะคะประจำในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณบ้าง แน่นอนค่ะว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้เนาะเพราะอันนี้อันนี้คือดวงแบบทั่วๆไป ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเนาะสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะทักบ้านเขียวมาหาอุ้มได้เลยนะคะใครรีบใครด่วนก็แนะนำว่า บอกอุ้มได้นะคะสำหรับดูดวงความรักเนี่ยอุ้มจะเริ่มแต่คนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ จริงๆแล้วอ่ะอุ้มอยากให้คุณดูทั้งคลิปมากกว่า แต่ถ้าจะกรอดูตาม part ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณเมถุน Happy Birthday ล่วงหน้าเลยนะคะ มาเริ่มที่คนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดเนี่ยชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนถามว่าเป็นยังไงบ้าง เท่าที่อุ้มมองไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าตัวของคุณเองนั้น ไม่น่าจะเป็นคนโสดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นะคะ คุณเมถุนมากับไพ่สิบไม้เท้าตรงนี้เนี่ยเหมือนในตอนเนี้ยคุณเองอ่ะพยายามโฟกัสอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองนั้นสามารถเดินไปข้างหน้าได้ บางคนโฟกัสเพื่อให้เรา <coughs> จะพูดไงดี ให้เรารู้สึกลืมอะไรบางอย่างนะคะคุณเมถุน และทำให้เรารู้สึกว่าโอเค ทางตรงนี้น่าจะเป็นทางที่ดีมากกว่า ในตอนนี้เหมือนคุณจะหันมาโฟกัสตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ บางคนนะอาจจะก้าวออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นทางเลือกนะคะ มันเป็นตัวเลือกเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย อุ้มยอมรับเลยนะไพ่เจ็ดไม้เท้า ตัวคุณเองนั้นคือแบบทำทุกสิ่งทำทุกอย่างทำทุกทาง เพื่อที่จะพิสูจน์รักแท้นะคะว่าเอ๊ะความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงจะเดินไปทางไหนหรืออะไรยังไงกันแน่ สุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันก็มันก็อย่างที่เห็นนะคะคุณเมถุนเนาะดังนั้นเนี่ยตัวคุณเองก็เลยเลือกที่จะมารักตัวเองดูแลตัวเองดีกว่านะคะโอเคแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเดือนเดือนนี้จะทำให้คุณเมถุนลัคนาเมถุนนั้นได้เจอคู่ได้เจอใครสักคนหนึ่งได้เจอคนที่ใช่แล้วหรือยังนะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะคุณเมถุนไพ่บอกว่าในช่วงจังหวะนี้ อยากให้คุณเองนั้นใช้เวลากับตัวเองมากกว่าค่ะคุณหาเวลาให้กับตัวเองเนาะไปเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์หน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในช่วงจังหวะนี้ดวงเรื่องการงานค่อนข้างที่จะมาการติดต่อสื่อสารค่อนข้างที่จะดีนะคะใครที่ทำงาน <coughs> ที่ต้องประชาสัมพันธ์นะคะติดต่อสื่อสารกับต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าคนไกลหรืออะไรพวกนี้มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าในช่วงของเดือนถัดไปคุณมีดวงได้เดินทางหรืออะไรพวกนี้แต่อุ้มรู้สึกว่าเดือนนี้ปลายเดือนก็มีแล้วนะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เดินทางอะลองมองซ้ายมองขวาดูพอไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่ได้เจอคนที่ดีสำหรับคุณนะคะแต่ถามว่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับตัวคุณไหม ไพ่อะยังมีไพ่ The Devil กับไพ่ The Strength อยู่นะคะ ยังมีไพ่วิบากกรรมอยู่เนาะ ดังนั้นเนี่ยอุ้มแนะนำว่าให้คุณเมถุนใช้ชีวิตประมาณนี้ไปก่อนนะคะ คุณคุณ โอเค ประมาณนั้นนะคะ อืม จริงด้วย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน หรืออาจจะเป็นเดือนนี้ซะด้วยซ้ำนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนเก่าๆของคุณนะ กลับมา ถามว่าเขากลับมาเพราะว่าอะไรเหรอคะ ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เขากลับมาเพราะเขาเห็นค่าในความรัก เขากลับมาเพราะเขาเห็นค่าในความดี เขารู้แล้วว่าใครรักเขาที่สุด หรือว่าใครดีกับเขาที่สุดนะคะ คุณเมถุน เขาถึงได้กลับมาหาคุณนะคะ อืม แล้วสุดท้ายนี้ไพ่อยากแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับคุณเมถุน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้จริงๆแล้วอะตัวคุณเองอะเป็นสิ่งที่มีค่านะ เพราะคุณได้ไพ่ควีนถือเหรียญเนาะ คุณต้องอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่มองเห็นค่า มองเห็นความเป็นตัวตนของคุณจริงๆนะคะ คุณเมถุน แล้ว เนี่ยให้โฟกัสตัวเองให้มากที่สุด ให้รักตัวเองให้มากที่สุด แล้วคุณจะได้เจอคนที่รักคุณแบบจากห้วงลึกของหัวใจเขาจริงๆนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณเมถุนการสร้างกำแพงที่สูง มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดนะคะคุณ ดังนั้นเนี่ยบางทีอะเราอาจจะต้องขยับมาตรฐานขึ้นไปในระดับหนึ่งนะคะ อืม เป็นไพ่คิงถือไม้เท้าเนาะ ตั้งใจโฟกัสความดี ตั้งใจทำความดีนะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆจะได้เกิดขึ้นสำหรับกับตัวคุณนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดคุณเมถุนนะ ขอโทษนะเสียงอุ้มนี่คือแบบไม่ได้เลยตั้งแต่ป่วยเดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้ ยังไงยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้นะ อาจจะมีแมงวันนิดนึงนะ เพราะว่าอุ้มอุ้มพาน้องเขาออกไปละ แต่น้องเขายังไม่ยอมไปไหนนะคะ อืม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับอุ้มด้วย อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่สถานะของคนไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะ เช่นเคยนะคะ อุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านคำทำนายให้คุณคุณได้ฟังกันเลยนะคะ คุณเมถุนจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย อุ้มรู้สึกว่าสถานะของคุณประมาณนี้น่าจะเกิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คุณคุณ บางคู่บางคนก่อนหน้านี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูมั่นคง ดูมีอนาคตมีอะไรบางอย่างมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันดูมันดูช้าๆค่ะทุกคน และอาจจะต้องระวังนิดนึงนะ บางคู่บางคนก่อนหน้านี้อาจจะมีปากเสียงกันก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีการบล็อก การเลิกคุยหรืออะไรตรงนี้กันก็ได้นะ พออุ้มเห็นไพ่ ห้าไม้เท้าขึ้นมาจากทางฝั่งเขาเนาะแล้วไพ่หกดาบมาจากฝั่งคุณนะคะ คุณเมถุน จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกถึงพลังงานของคุณเมถุนที่หัวใจค่อนข้างจะแตกร้าวร้าวรานเหมือนกันนะคะ คุณเมถุนเนาะมันเหมือนตัวเราคนนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราควรจะยืนอยู่ตรงไหนดีในความสัมพันธ์ตรงนี้ เคยไหมยืนอยู่ตรงไหนทำอะไรแล้วก็รู้สึกว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่สำหรับเราอะค่ะคุณเมถุนทำอะไรมันก็มันก็ดูผิดไปหมดอะค่ะคุณเมถุน อืมสำหรับเขาคนนี้ค่ะคุณเมถุนจริงๆอะถามว่าเขามีสักครั้งหนึ่งที่เขาคิดอยากจะจริงจังกับคุณไหมมีนะคะคุณเมถุนในตอนแรกหรือว่าอะไรยังไงที่เข้ามาเนี่ยเหมือนเขาคนนี้คิดที่อยากจะจริงจังอยากจะชัดเจนอยากจะมีอนาคตมีครอบครัวมีอะไรร่วมกันแต่ด้วยภาระหน้าที่หรืออะไรบางอย่างของตัวเขาอะค่ะคุณเมถุนมันจะมีเรื่องที่บ้านของเขาด้วยนะคะเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยก็เลยจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นประมาณนี้เนาะแต่ในขณะเดียวกันนะทุกคนอุ้มเสียดายมากเลยอะความสัมพันธ์ก่อนหน้าเนี้ยเวลาที่คุณทั้งคู่นั้นตกหลุมรักกันเวลาที่คุณได้เข้ามาใกล้ชิดกันมันเหมือนมีเวทมนต์มีอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบ อืม มันรู้สึกผูกพันกันถึงข้างในเลยอะค่ะคุณเมถุนและสถานการณ์เป็นแบบนี้อุ้มก็แอบเสียดายเหมือนกันนะคะคุณคุณนะไพ่ที่ขึ้นมามากับไพ่ห้าดาบด้วยนะคะต้องระวังคำพูดให้มากๆเลยในช่วงจังหวะนี้ถ้าใครก็ตามได้กลับมาคุยกันในช่วงนี้เนาะเอ่อสำหรับไพ่ประจำตัวของคนคนนี้เนี่ยเขาเองอะเป็นคนที่มีอีโก้ค่อนข้างที่สูงนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าถึงยากนะเป็นคนที่ถามว่าบทที่น่ารักมีไหมใช่มีบทที่น่ารักอยู่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่เดายากเพราะบางบทบางมุมของเขามันก็จะดูนิ่งดูเหมือนแบบ อารมณ์ศิลปินหรือเปล่าไม่รู้นะมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาเลยอะค่ะคุณเมถุนมีอีโก้สูงมีความเป็นตัวเองเยอะในขณะเดียวกันถึงเขาจะเป็นคนเงียบๆแบบนี้แต่เขาก็ฝีปากเจ็บเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นคุณสิงห์ก็ได้หรืออาจจะเป็นคุณเมถุนคุณตุลคุณกุมเหมือนกันกับตัวคุณก็ได้นะคะ โอเค มา ถามว่าในตอนนี้เนี่ยเขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณเมถุนลัคนาเมถุนบ้างคะไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ถามว่าเขาอะยังมีใจยังมีความรู้สึกให้กับคุณเมถุนอยู่บ้างไหมใช่เขายังมีใจเขายังมีความรู้สึกให้กับคุณอยู่แต่ไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยบางทีนะเหมือนตัวเขาเองอะอยากจะถอย ถอยความรู้สึกถอยอะไรตรงเนี้ยสักหน่อยนึงอะค่ะคุณมันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะแต่มันเหมือนสถานการณ์หรืออะไรบางอย่างของเขามันดูบีบบังคับเขาจังเลยอะค่ะคุณเมถุนให้เขาคนเนี้ยมันต้องถอยสักก้าวหนึ่งอะค่ะคุณเขาคิดว่าอะไรตรงเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่แต่เขาก็กลัวเหมือนกันที่จะทำให้คุณเสียเวลากลัวเหมือนกันที่จะอืม เขาเรียกว่าอะไรอะ เออกลัวเหมือนกันที่จะต้องเสียคุณไปอะค่ะคุณเมถุน แต่ถามว่าตัวเขามีการ active มีการทำอะไรให้มันดีกว่านี้ไหม จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย อุ้มรู้สึกว่ามันมันก็ดูเฉยๆนะคะ คุณเมถุน เหมือนเขาเก็บทุกอย่างไว้ในใจ แล้วรอวันที่เขาพร้อม รอที่วันที่เขาสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีอะค่ะ คุณเมถุน ประมาณนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณเมถุนดีกว่าว่าในตอนนี้เมถุนยังไงกับเขาบ้าง เมถุนอะมองเขาคนนี้เป็นโลกทั้งใบเลยนะคะที่ผ่านมา แล้วในขณะเดียวกันน่ะเมถุนเองอะก็ตั้งใจในความรักในความรู้สึกกับคนคนนี้ไพ่ของคุณเมถุนที่ขึ้นมาตรงนี้เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างจริงจังมากๆ แต่มากับไพ่เจ็ดไม้เท้าเนาะคุณรู้สึกว่าคุณเดินไป คุณมองไม่เห็นอนาคต คุณไม่รู้เลยว่าคำพูดหรืออะไรของเขา มันเป็นการกระทำที่จริงใจไหม หรือว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันหลอกลวงหรืออะไรยังไงกันแน่อะค่ะคุณเมถุน ไพ่สี่ไม้เท้ามากับไพ่เจ็ดถ้วยนะ เหมือนเขาแบบหลอกคุณไปวันๆไหมทั้งๆที่ แต่คุณก็มองอีกมุมนึงนะว่า ดูเขาก็ดูจริงจังเหมือนกัน ดูเขากับเราก็มีแผนที่สามารถที่จะไปด้วยกันได้ แต่มันเกิดความแบบไม่ค่อยเชื่อใจสักเท่าไหร่อะค่ะคุณเมถุน โอเค แล้วยังไงต่อคะ อืม เป็นไพ่คิงดาบนะ ในตอนนี้เหมือนคุณเมถุนรู้สึกว่า ฉันอยากจะรักตัวเองอะ ฉันอยากจะเลือกทางใดก็ได้ที่ทำให้ตัวเองนั้นมีความสุขที่สุด เป็นทางที่ใช่สำหรับฉันมากที่สุด ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันไม่ใช่ หรือความรักตรงเนี้ยมันทำร้ายหัวใจฉัน ฉันก็ขอพักทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก่อนแค่นี้ก็แล้วกันนะคะคุณ เหมือนในตอนนี้คุณรักตัวเองมากขึ้น แล้วขอเวลามาดูแลใจของตัวเองนะคะ อืม ถามว่า แนวโน้มความสัมพันธ์เดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนเนี้ยความสัมพันธ์เป็นไงบ้าง เธอต้องระวังมากๆเลยนะ ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์เนี้ยมีโอกาสที่จะแยกขาดกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยในจังหวะของเดือนนี้ คำพูดหรืออะไรบางอย่างที่ ต้องระวังมากๆควีนถือดาบอะค่ะทุกคน มันมีโอกาสที่จะแยกย้ายกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ คุณเมถุน แต่ถามว่าถ้าแยกย้ายกันแล้วหรืออะไรยังไงกันแล้วจะมีโอกาสกลับมาหากันซึ่งกันกันและกันใหม่ไหม มันมีพอมีไพ่ The Judgment ขึ้นมา อยู่ๆสมมุตินะ วันจันทร์เลิกกันไป วันอาทิตย์อาจจะกลับมาแบบเธอเราไปกินข้าวด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบเราไปหาที่บ้านได้ไหม ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่ามากับไพ่ King of Cup เนาะ เอาเป็นว่าในช่วงจังหวะของเดือนนี้ต้องคอยระวังนะคะ เดือนนี้ความสัมพันธ์น่ะมันไม่ได้ดีขึ้น มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันมันดูเรื่อยๆอะค่ะคุณเมถุน แต่ในขณะเดียวกันน่ะ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะเลิกกันด้วย แล้วการสนใจ การเทคแคร์ การใส่ใจก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ อืม แล้วถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณเมถุนบ้างไหมในช่วงของเดือนนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณเมถุนบ้างไหมไพ่สองไม้เท้านะคะไพ่บอกว่าให้ตัวคุณเองนั้นไปโฟกัสกับอะไรใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นไปเดินทางไปท่องเที่ยวไปอะไรก็ได้ ที่ไม่ต้องโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ ต่อนะคะคุณเมถุนสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะคุณไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเขาอยากให้คุณเองนั้นโฟกัสกับตัวคุณเองมากกว่านะคะ คุณเมถุนโฟกัสความสุขให้กับตัวเองเนาะไปมีความสุขสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือยังไงก็ได้ แล้วในตอนนั้นคุณมาถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าคุณเองนั้นยังต้องการเขาคนนี้อยู่ไหม ถ้ายังต้องการเขาคนนี้อยู่ อุ้มคิดว่าในช่วงจังหวะนั้น พอเราสองคนได้ห่างกัน มันเหมือนมันได้คิดได้ทบทวนถึงความรักความรู้สึกกันมากขึ้น แล้วมันอาจจะมีความผูกพันความอะไรตรงนี้มากขึ้นก็ได้ แล้วมันก็ <coughs> จะส่งผลและทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็ยืนยาวมากขึ้นนะ มากกว่าที่จะอยู่ใกล้ชิดกันอยู่ด้วยกัน แล้วคอยต้องมาแบบเธอคิดยังไงกับฉัน ต้องคอยตอบคำถามหรืออะไรยังไงตลอดเวลาค่ะ คุณเมถุน เพราะตัวคุณเองนั้นก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขา ส่วนตัวเขาก็อยู่ในจุดที่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะตอบอะไร ฉันยังไม่พร้อมในการทำอะไร ถ้ายิ่งกดดันความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ แนะนำว่าลองพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ วันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับอุ้มด้วยนะ คอมเมนต์มาคุยกับอุ้มบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนเป็นตัวเองมากกว่านี้ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ทักมาหาอุ้มได้เลยนะ ใครรีบใครด่วนก็บอกอุ้มได้ วันนี้อุ้มไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่มีคู่นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย อืม อุ้มสัมผัสถึงพลังงานที่ เอาจริงๆนะ มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เลยค่ะ คุณเมถุน จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้อุ้มสัมผัสได้ถึงพลังงานของคนที่ถามว่าเดินมาด้วยกันค่อนข้างที่จะนานแล้วหรือยังนะคะ The Wheel of Fortune เนาะแปดเหรียญแล้วมากับไพ่ Page of Wands นะคะ อุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ที่มันเหมือนถ้าถามว่าเดินมาด้วยกันนานไหม อุ้มว่านานนะ เพราะว่ามันเหมือนค่อยๆช่วยกันสร้างนะคะ อาจจะเคยคบกันมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ ช่วยกันทำงาน ช่วยกันซื้อบ้าน ช่วยกันซื้อรถ ช่วยกันสร้างอนาคตกันมาด้วยกันเรื่อยๆอะค่ะ คุณเมถุน เวลาที่เดินมาด้วยกันเนี่ย มัน ที่ผ่านมา มันเป็นความรู้สึกที่ว่าถามมันโอเคไหม มันก็โอเคนะที่มีเขาคนนี้อยู่ข้างๆคุณ The Hangman อยู่ตรงนี้เป็นไพ่คิงถือเหรียญและเป็นไพ่เก้าถ้วย คนคนนี้คุณก็รู้สึกว่าเป็นคนที่โอเคคนนึงนะ แล้วตัวคุณเองนั้นก็อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคนคนนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ คุณเมถุน อุ้มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันมีในเรื่องของคนอื่นๆนะคะ มีผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นไพ่สามถ้วยเนาะ ไพ่สามถ้วยเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของแบบรักสามเศร้าเราสามคนอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คุณเมถุน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเหมือนตัวคุณเองนั้นก็พยายามที่จะประคองความรัก ความสัมพันธ์ ความรู้สึกให้มันมั่นคง ยาวนาน ยืนนานที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพราะคุณเหมือนกับไพ่คิงถือเหรียญเนาะ แต่ในขณะเดียวกันนะหัวใจคุณในตอนนี้มันเหมือน มันเหมือนคนที่รู้ทุกอย่าง รู้ทุกเรื่องอะค่ะ คุณเมถุน แต่ว่าตัวเราเองนั้นไม่สามารถที่จะ control หรือว่าทำอะไรยังไงได้เยอะไปมากกว่านี้นะคะ คุณคุณเนาะ มันเป็นความรู้สึกที่มันอึดอัด กลืนไม่เข้า คายไม่ออก ไม่รู้จะรักษาไว้ดีไหม หรือว่าจะปล่อยมันไปดี แต่ถ้าปล่อยไปต่อจากนี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ แล้วจะอยู่ตรงไหน เป็นยังไงกัน ในความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาเนี่ยมันมากกว่าความรัก มันมีความห่วงใย มันมีความเป็นห่วง มันมีความสงสาร มันมีความเห็นใจ มันมีอะไรยังไงผูกพันพันเกี่ยวสารพัดเลยอะค่ะ คุณเมถุน บางคนอาจจะเป็นในเรื่องส่วนของเรื่องเงินเงินทองทองอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ไพ่สำหรับเขาคนนี้ที่ขึ้นมาค่ะ คุณเมถุน The High Priestess ขึ้นมาตั้งแต่แรกเลย เขามีความลับนะคะ The High Priestess คือ ถ้าไพ่ The Empress คือภรรยาหลวงเนาะ The High Priestess อะคือภรรยาน้อย <laughs> นั่นเองนะคะ ก็คือมันมีเรื่องของคนอื่นๆนั่นแหละในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแล้วมากับไพ่สามถ้วยตรงนี้เนาะ ไพ่แปดดาบ The Justice เหมือนในตอนนี้คนคนนี้เขาตัดสินใจที่จะโฟกัสตัวเองนะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย อุ้มมองจากไพ่โดยรวมละ เหมือนเขาเองอะอยากจะหยุดกับความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วก็อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ ไม่รู้อะเท่าที่อุ้มมองอะความรู้สึกเขาอะมันเหมือนหันไปทางนู้นมากกว่าที่จะเป็นคุณนะคะ ไพ่ประจำตัวเขาอะเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า แล้วเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าเนาะ เขาคนนี้เป็นคนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็ต้องทำให้ได้ บทที่จะไม่ทำอะไรเขาก็ไม่ทำอะไรเหมือนกัน บทที่จะนิ่งๆเฉยๆเขาก็ดูนิ่งๆเฉยๆ เป็นคนที่ฉลาดเรียนรู้เร็วนะคะ ใครๆก็รู้สึกว่าเอออยากปรึกษาอยากเข้าหาอยากอยู่ใกล้ๆนะคะ ใครๆก็ตามอยู่ใกล้ๆเขาจะรู้สึกถึงความแบบ อบอุ่นความสบายใจเนาะ มันมีความรู้สึกที่โล่งใจอะถ้าเกิดว่ามีเขาคนนี้อยู่ข้างๆ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ในตอนนี้เนี่ยไพ่เขาที่ขึ้นมาคือไพ่ The Justice นะคะ ก็คือเหมือนเขาได้เลือกแล้ว แล้วเขาเองเขาได้ตัดสินใจ ตัดสินใจแล้วกับเหตุการณ์ตรงนี้นะ ถามว่าในตอนนี้เนี่ยคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเมถุนบ้าง ไพ่ใบแรกเนี่ยมากับไพ่ The Justice นะคะ โอ้ เป็นไพ่ King of Cup นะ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงนะคะ คุณเมถุน แต่ณปัจจุบันเนี้ยเขาอยากบอกว่าเขาเลือกแล้วจริงๆอะค่ะคุณเมถุน เขาตัดสินใจแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าทางเนี้ยเป็นทางที่ดีสำหรับเขา แล้วก็เป็นทางที่ดีสำหรับคุณนะคะ แต่เขาเองอะไม่รู้นะ เขาบอกว่าเขาเคยบอกตรงๆกับคุณไปแล้ว แต่เขาเองก็ไม่อยากที่จะย้ำหรืออะไรยังไงมากมายในความรู้สึกตรงนี้ เหมือนเขาเองอะก็กลัวคุณเสียความรู้สึก กลัวคุณจะเสียใจด้วยเหมือนกัน เขาเองก็อยู่ในห้วงที่อึดอัดใจมากๆเลยอะค่ะ คุณเมถุน อืม น้องแมงวันคือกวนมากนะคะ คือพยายามพาออกไปแล้วก็ไม่ยอมออกไปไหน อืม ในตอนนี้เมถุนยังไงอะเขาคนนี้บ้าง ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ คุณเมถุน ตัวคุณเองก็คุณรับรู้เรื่องราวตรงนี้มา อุ้มว่าน่าจะนานแล้วค่ะ คุณเมถุน คุณพยายามประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างทุกทางให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แต่พอคุณทำไปหรืออะไรยังไงไปอะค่ะ คุณเมถุน เหมือนคุณสัมผัสได้แต่ความว่างเปล่านะคะ ไม่สามารถที่จะสัมผัสหรืออะไรยังไงได้เลย The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มากับไพ่เจ็ดถ้วย คุณมองออกกันแหละว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงหรืออะไรแบบไหนต่อไปนะคะ คุณเมถุน แต่บางครั้งนะ คุณเองอ่ะก็อยากให้เขาคนนี้ได้เจอใครสักคนหนึ่งที่มันดีกว่านี้โอเคมากกว่านี้ค่ะ คุณเมถุน ไพ่สองดาบนะ ในตอนนี้เหมือนตัวคุณเองอ่ะก็กึ่งๆว่าจะรั้งเขาดีไหมหรือว่าจะปล่อยเขาไป แต่การที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ทั้งเขาแล้วก็คุณเป็นทุกข์เหมือนกัน แต่กับคนคนนี้เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเขา ถ้าเกิดว่าคนของคุณจะเดินไปกับอีกคนนึงนะคะ คุณไม่ไว้ใจอีกคนนึงเลยค่ะ คุณเมถุน อืม โอเค มาดูกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์เนี้ย เดือน มิถุนายนนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างคะ อืมไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยยังมีหน้าที่ที่ต้องทำต้องรับผิดชอบกันอยู่ ดังนั้นถามว่าในช่วงนี้จะขาดกันไหม อุ้มคิดว่าไม่น่าจะขาดกัน น่าจะยังต้องเอ่อเดินไปด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆอยู่เนาะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันดูห่างกันไปห่างกันไปเรื่อยๆอะค่ะ คุณเมถุน แต่ว่า เลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ไม่ได้เลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันเหมือนต่างคนต่างอยู่ อีกสักพักหนึ่งมันก็ต้องกลับมาคุยกัน ต้องมาดีลกัน มันเหมือนจะใกล้ชิดกัน แต่มันก็ไม่ได้ spark กันนะคะ คุณเมถุน ถ้าเกิดว่าคุณยังอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ อยากประคองความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่เนาะ ช่วงประมาณสักวันที่ ยี่สิบ กว่าๆ หรือว่าช่วงปลายๆเดือนก็ได้นะคะ คุณเมถุน หาโอกาสทำอะไรก็ตามในอดีตนะคะ คุณเมถุนที่เราเคยทำร่วมกันน่ะ อย่างเช่น เราเคยไปดูหนังที่โรงหนังไหนในเดทแรก เราเคยไปกินข้าวที่ไหนในครั้งแรกหรืออะไรพวกเนี้ย คุณพยายามย้อนไปถึงตรงนั้น แล้วก็ลองไปกินข้าวตรงนั้น แต่งตัวเหมือนวันแรกดูหรือทำอะไรเหมือนวันเก่าๆที่เรามีความสุขอะค่ะ คุยเรื่องในอดีตกันหรืออะไรพวกเนี้ย มันเหมือนความสัมพันธ์ตรงเนี้ยจะกลับมารื้อฟื้นกลับมาดีขึ้นได้ เพราะว่าในช่วงนั้นน่ะมันเหมือนมีพลังงานของความหวั่นไหว ความรู้สึกของเขาคนนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ก็คือเขาคนนี้ลึกๆแล้วอ่ะมันก็ยังมีความรักความรู้สึกถึงคุณอยู่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย The High Priestess หรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันมีความหลงไหลในทางนั้นค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะทุกคน อืม ไพ่คะอยากจะแนะนำอะไรคุณเมถุนเพิ่มเติมบ้างไหม มากับไพ่เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่สองไม้เท้าเนาะ แล้วก็จะเป็นไพ่ The Tower คุณเมถุนความสัมพันธ์เนี้ย มันจะว่าเปราะบางก็เปราะบางนะ จะว่ามันเข้มแข็งอยู่มันก็เข้มแข็ง คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม ยิ่งเราพยายามรักษาอะไรไว้ สิ่งสิ่งนั้นจะไม่อยู่ข้างๆเรา ยิ่งรักษายิ่งดูแลดีเท่าไหร่ สิ่งสิ่งนั้นมันก็จะยิ่งสลายไป แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณเองดูแลบ้าง ไม่ดูแลบ้าง แล้วตัวคุณเองนั้นไปโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น ไปทำอะไรก็ได้หลั่นล้าด้วยตัวเอง แล้วปล่อยมันไว้ตรงนี้ บางสิ่งบางอย่าง เรื่องราวตรงเนี้ยมันอาจจะดีขึ้นได้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ คุณเมถุน ประมาณนั้นนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมด เพราะอันนี้คือดวงแบบทั่วๆไปเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็เปิดไลน์นะคะ แล้วก็สแกนมาหาอุ้มเลยนะคะ สแกนแล้วก็ทักทายมาหาอุ้มเลยเนาะ ก็ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วย กดไลค์ให้กับอุ้มด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ของทุกท่านทุกคนนะคะ คอมเมนต์มาคุยกับอุ้มบ้าง วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทุกคนดูคลิปเสร็จแล้วนะคะ และรู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากทำนายให้กับตัวเองได้บ้างนะคะ มีแบบไหนได้บ้าง แม่หมอแนะนำบ้างได้ไหมนะคะ แม่หมออยากจะแนะนำหนังสือดีๆสองเล่มนี้นะคะ ทุกคนเนาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่านะคะ ในการทำนายไพ่เนาะอย่างหนังสือเล่มนี้ค่ะ ทุกคนเป็นไพ่ยิปซีกับการเข้าใจชีวิต อุ้มจะแนะนำมากๆสำหรับมือใหม่ เพียงแค่คุณมีหนังสือเล่มนี้กับไพ่อีกสักสำรับหนึ่งนะคะ คุณสามารถทำนายได้เลยนะคะ สมมุติเนี่ยแบบหนังสือเล่มเนี่ยสมมติว่าคุณเปิดด้วยไพ่ The Lover นะคะ คุณต้องตั้งจิตถามก่อนนะ ก่อนที่คุณจะเปิด พอคุณตั้งจิตได้ปุ๊บ แล้วคุณเปิดได้ไพ่ The Lover ปุ๊บ คุณสามารถมาดูได้เลยว่าคำทำนายของไพ่ใบนี้มีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพนะคะ และที่สำคัญหนังสือเล่มนี้เขาจะมีคำแนะนำให้กับคุณด้วย เผื่อเวลาที่คุณรู้สึกอยากตัดสินใจ อยากที่จะทำอะไรนะคะ แล้วแบบอยากถามกรุบกริบอะค่ะทุกคน เผื่อเรามีเรื่องแบบเรื่องเอ่ยเรื่องใจอ่ะทุกคนอ่ะก็ลองมาใช้หนังสือเล่มนี้ได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดใครอยาก advance มากขึ้นอุ้มก็จะแนะนำเป็นหนังสือเล่มนี้ของอาจารย์ขุนทองเนาะอาจารย์ขุนทองอ่ะอุ้มคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็ เขาคือเขาดังมากอะมีชื่อเสียงมากๆเลย แล้วเป็นหนึ่งในหนังสือที่อุ้มหัดเรียนเวลาที่อุ้มดูดูดวงเลยซะด้วยซ้ำเนาะหนังสือเล่มนี้เขาจะอธิบายไพ่ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ถึงตำนานไพ่รายละเอียดของไพ่นะคะ แล้วก็การวางไพ่สิบใบด้วยนะเผื่อใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะอุ้มแนะนำหนังสือเล่มนี้ไปด้วยเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยแล้วก็อยากให้ค่าขนมอุ้มด้วยนะคะ อยากสนับสนุนให้ค่าขนมอุ้มด้วย ก็ลองไปกดได้นะคะ ที่ลิงก์ที่อุ้มใส่ไว้ที่ใต้ description box เนาะเดี๋ยวอุ้มจะสอนวิธีทำไว้ให้กับคุณคุณด้วยนะคะ ลองดูนะ